ตายาราม
สวัสดีคร
ท่านไปรับัพัดพัฒนาจากสมเด็จพระสังฆราช
บพี่น้อง วันนี้ก็อยู่ที่บ้านเมืองหลวง
ผมรู้จักท่าน
อำเภอห้วยทับทันครับ
ผมก็ไป เพราะนั้นวันนี้เรามาเพื่อคิดถึงทุกท่านที่ล่วงลับไปก่อนที่ทำให้
อ่ะอยู่ที่บ้านเมืองหลวงอำเภอห้วยทับทันนะครับ
ห้ารูปนั้นเป็นพระ
กับเวทีชุดออนทัวร์นะครับ
ผู้ใหญ่ เพื่อประเทศไทย
ชุดหน่อยเข้าไปที่
เพื่อประเทศไทยนะครับ
อำเภอเอ่ออำเภออย่างเนาะ
พูดไปก็ลืมดูนาฬิกาเด้อ
มหาชนะชัยครับ
อ้าวเกือบละ
ชุดหน่อยเข้าไปที่มหาชนะชัยครับ ตอนนี้กำลัง
ไหนล่ะ
เซตระบบครับ
น้องชายโอ้นนรับโทรศัพท์พอดีเอา
ฟังข้างเดียวอีกคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้
เพราะนั้นบ้านนี้บ้านนี้
<laughs> โอ้ยจักสิเป็นแนวใดครับ
มีอยู่สี่หมู่บ้าน
ฟังข้างเดียวอีกเหมือนเดิม
หมู่ที่หนึ่งอยู่ทิศใต้ที่เรานั่งหันหน้าทางทิศใต้หมู่ที่หนึ่ง ที่เราอยู่นี้หมู่ที่สอง ทางโน้นหมู่ที่สาม และบ้านท่านพระครูหมู่ที่สี่ ห่างไปนิดหนึ่งแต่มาวัดเดียวกันมาเข้าโรงเรียนเดียวกัน ตอนนี้หลานชายมีศักดิ์หลานชาย เข้าสู่ร่มบรร กาสาวพัส
ปลั๊กอิน
ไปอยู่ในที่ที่พี่น้องจับจองไว้เพิ่งได้ดินจากราชการเมื่อปีผ่านมาเพิ่งประกาศตั้งวัดเมื่อเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โอ้ ข้างเดียวคือเก่าครับพี่น้องโอ
รอตราตั้งอยู่ไหนนั่งตร้งไหนไม่รู้
จักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ยิน
โอ้โอ้เจอแล้วเจอแล้ว
นี่
เออ
เอาว่ากันไปตาม ตาม อ่า สถานที่แหละครับมื้อนี้ วันนี้ กับคอนเสิร์ต บอมธนัชชัย ปาร์คจักรพันธ์ เป้พนุชัย น้องเนตรสศิประภา แล้วก็พลอยมณีส่งเสริมนะครับ ตู้เฮาก็ขึ้นเรียบร้อยครับ โอ้ นี่ครับ ขึ้นเรียบร้อยครับ ด้านหลังก็เป็นทีมงานอาจารย์ภูมิ นี่ครับ
มาลงงานพี่น้องครับ
ลงจักมื้อแล้วครับ
มาแต่มื้อวานครับผม
ลงแต่วัน
แม่นครับผม
เป็นงานอิหยังครับอาจารย์
งาน เอ่อ งานพัดยศครับ
งานฉลองพระยศแต่ว่ามีเจ้าภาพ
น่าจะเป็นงานหมู่บ้านครับ
โอ้โหเป็นงานหมู่บ้านเนาะครับ
มีมีฮอด ฮอดมื้ออื่นครับ
โอ้บ้านบ้านอาจารย์อยู่ไกลบ่ครับนี่
อันนี้เป็นบ้านย่าครับ
บ้านย่าบ่ครับบ้านอีหลีอยู่ไสครับ
ครับ อยู่ อุทุมพรครับ
อุทุมพรเนาะครับ โอ้ นี่ครับ ลงข้างกันเลยครับ เนี่ย
บ่ได้เปิด
เพราะนั้น
เขาบ่ให้เปิด
พระคุณท่านที่เคารพ
เก็บมือได้ครับเนี่ย
และพี่น้อง
เก็บมื้ออื่นครับผม
โอ้ครับ
ยิ่งมาจากพิษณุโลก
เดี๋ยวพาไปเบิ่งตู้มาครับ
พิษณุโลกเป็นเมืองที่ผมจะต้อง
พอดีมันอยู่ไกลแหน่เพิ่นกำดากไมค์เลยสัญญาณเลย
ไม่ลืม นะเพราะมีเพื่อน
ขาดขาดแหน่ครับ
เป็นตำรวจ
ครับบุรพามิวสิกครับ
ไปเจอกันณจังหวัดแม่ฮ่องสอน
อาจารย์เพิ่น
ท่านเป็น
อ่า
เล่นคีย์บอร์ด
นาย
เล่น
มา
ตำรวจชื่อพันตำรวจเอกประกาศ
คีย์บอร์ดนำ
เล่นเล่น
ตู้ของค่ายหยังครับ
มันเป็นตู้นอนเศร้าอยู่กันทลาครับแต่ว่านี่ผม
โอ
ชาว
ว่านี่มา
้
พิบูลมังสาหารแต่อาจารย์อยู่บนเขา
แปะซื้อครับ แต่ว่าไอ้นี่เป็นเป็นของอันนี้ของขายนี่ครับ
ครับ
เป็นตู้อาจารย์น็อตเนาะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ขอรัตนาเดี๋ยวผมจะเอาเออเอา
แม่นครับ เอ็นเอสเคกันทะลักครับ
เอ็น เอสเคกันทะลักครับเนี่ยครับ
กำลังรอประกาศ
ไอ้ตู้ได้เดี๋ยวกันครับของไอ้รถแห่เอกไส้นะครับ
โอ
แต่ว่านี่เป็นสิบแปดนิ้วครับ
้ นี่ครับ ตู้อาจารย์น็อตนะครับเสียงกลางเนี่ยครับ
เป็นของสร้างเสียครับ
สร้างเสียงอยู่ไสนอเนี่ย
อยู่วังหินเนาะครับ
โอ
เสียเทอร์โบ้นะครับ
เสียกเทอร์โบ
ครับแต่ว่าให้เพิ่นเฮ็ดตู้เสียงกลางให้
ครับ เป็นตู้ของอาจารย์เสียกสองทางเนาะครับอาจารย์
แม่นครับแม่นครับ
สองทาง
เป็นฝึกของของของอเมเจอร์ครับ
network ก็ไม่เจอเนาะครับโอ้ยมันก็
แม่นครับแหลมเจ็ดห้าศูนย์นะครับ
มันก็สุดยอดเลยครับ
สามร้อยเอ็ดนะครับ
จักตัวครับแหลมเจ็ดห้าศูนย์
แหลมตู้ละสองดอกครับ
ตัวละสองเลยเนาะครับว่างสองเลย
แม่นครับ แม่นครับ
แสดงว่าใส่เป็นปากปากไล่เลี้ยว
บ่บ่ครับเป็นปากใหม่ครับ
ปากไม่
ครับครับปากแบบธรรมดาเลยครับ
อยู่กลางบ่ครับ
อยู่อยู่ข้างครับ
อยู่ข้างซ้ายขวา
แม่นครับ
โอ้ตู้ใบน้อยๆนึง
คือตู้ไม่เจอครับแต่ว่าเป็นปากใหม่นะครับ
ขณะนี้การทุกอย่างพร้อมแล้ว
จักนิ้วครับนี่
สิบ
เกล้าขอ
สิบสองนิ้วครับ
อนุญาต
สิบสองนิ้วสองดอก
แม่นครับ
ได้
แล้วก็แหลมสอง
นำเข้าสู่
แม่นครับ
โอ
พิธี
้
เบิ่งเขาเบิกข้างในอะไรครับ
สวดทักษิณา
อยู่ไหนครับ
นุปทานในช่วงเย็นของวันนี้นะครับ
โอ้ดังดีครับนี่
ในเบื้องต้น ขอกราบอาราธนาท่านพระครูไพบูลย์
พาวเวอร์อยู่ไหนครับ
รัตนาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าวาด วัดหงส์รัตนาราม
เมตรเมตรครับเมตร
โอ
กรุงเทพมหานคร
้แฟนพันธุ์แท้ครับ
ได้เมตตาเป็น
เก้าพันสองโปรครับ
องค์ประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
อันนี้ก็ก้างครับเสนียวละดอกเลยครับ
ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
ตัวนี้ของ
อันนี้
โปรยูโรเทค
ครับเสนียวละดอกเลยครับ
ชาแนลละดอกครับ
โอ้โอ้ไอไอเสนียวละตู้ครับ
ชาแนลละตู้ครับ
อันนี้ก็ หาครับหนึ่งสองสามสี่หาเพราะว่าใส่หา
ตัวนี้ของยี่ห้อหยังครับ
ไอ้โป้ยดูเทคไอ้มันนี่เป็นต้นไม้เพิ่นนะครับ
โอ้แต่ว่าสี่พัน สี่พันแปดตัวนี้หมื่น
แม่นครับ แม่นครับ
ตัวนี้หมื่นคิวตัวนี้สี่พันแปด
ครับ ครับ
ครับตัวนี้ก็ไมโครเทค
แม่นครับตู้มอนิเตอร์เวลาออกเออเวลาออกงานนะครับ
ตัวนี้ ยอดฮิตเลยครับตัวนี้ อ่าผมไปร้านสร้างจวบก็เห็นเขาซื้อมาอีก
ครับ
ไปซื้ออีกตัวหนึ่งครับมีก็
ครับ
เอ็กแอร์ครับ
ท่านประนมมือนะครับ
คอสมาลานี่
ครับ
อ่า
ไม่ก็ซั่วคือก็เลียนแบบพวกสายัณห์แหล้วครับก็เลียนอันนี้ก็เลียนแบบเพิ่นแหละครับเลียนแบบทีมงานสสายัณห์นะครับเลียนแบบเพิ่น
ครับ สองหกศูนย์ครับ
ครับ
โอ้สุดยอดครับนี่ระบบ นี่ครับ เหลือๆครับ ตัวนี้เอาไว้เฮ็ดหยังครับ
อันนี้ครับผมผมมอนิเตอร์กล้องนะครับ
มอนิเตอร์กลองครับนี่อ่า
และขอกราบอาราธนาท่าน
ตัวนี้ครับมอนิเตอร์
พระครูพิสารนคราภิรมย์เจ้าวาดวัดเมืองหลวง
โอ้ดีหลายครับมีบอกโวลต์บอก
ได้เป็นผู้จุด
บอกทุกอย่างครับ
เป็นรุ่นใหม่เพิ่นนะครับ
ธูปเทียนณอดีตอดีตเจ้าวาดวัดเมืองหลวงครับขอกราบ
อืม เจ้าบาทครับตัวนี้
หมื่นสามห้าร้อยล้านสร้างจบแล้วครับ
อาราธนาครับ
หมื่นสามห้าร้อยตัวนี้หมื่น
อันนี้ผมซื้อมือสองเขามาร้านสร้างจบก็ แปดพันกว่าบาทแล้วครับ
แปดพันกว่าบาทเนาะครับโอ้
จำบ่ได้กันครับ
สุดยอดเลยครับนี่ เอากับระบบของอาจารย์ภูมินี่ครับฝากการฝากงานไว้น้ำเนี่ยอาจารย์
ครับผมครับผมฝากเชียร์นำอันนี้ผมเฮ็ดมาใหม่นะครับฝากเชียร์นำแหน่นะครับเฮ็ดมาใหม่
อ่า
อันนี้ก็ได้รับงานเล่นคีย์บอร์ดคือเก่านะครับ
เล่นคีย์บอร์ดคือเก่า
ครับ
เอาฝากติดต่อทางทางเบอร์โทรเลยครับ
เอ ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดเจ็ดเก้า
ห้าศูนย์ศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดครับเอาฝากไว้น้ำครับ อาจารย์ภูมิครับนี่ครับอ่ะบุรพามิวสิกครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับ พี่น้อง สวัสดีครับ